เป็นคืนวันพระโค้งสุดท้ายคืนสุดท้ายของน้องบูมนะคะ คือคืนนี้ละเพิ่นจะมาฟันธงให้นะคะ ปู่ศรีสุโธย่าปทุมมานะคะ ว่าเพิ่นสิมาแฝงน้องบูมว่าตัวใดสิมาเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ทางช่องเบิกทรัพย์นาคีนำเด้อค่ะ เพื่อจะบ่พลาดแนวทางดีๆจากทางช่องเนาะค่ะ โอ้ผมมาแต่ไกลบ่ลูก
<laughs> เว้าเล่น
<laughs> น้องบูม
โอ้ เรื่องน้ำว่ามันจนฟ้อนภูน้ำหมอกผ้าป้าดอกหนาคิ้วๆมาก
อันนี้คือก่อนล่ำเนาะค่ะเนาะ
คือบ่คือบ่ไปรับอั่นปู่นำพ่อ
แต่ว่าย่ามล่ำก็เป็นอีกผู้หนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง
อืม
บุไปทายคนนั่งล้ำ
เพื่อน
ไปทายยังไงก้อนไม่ก้อนแต่ก้อนมันสิมา
มื้อนี้รอเป็นพิเศษเด้มื้อนะ
โอ้อันเมื่อนี้รอบพิเศษบ่น้องบูมน้องบูมทาหยังเนาะทาก้อนเมฆมาบังค่ำๆจักหน่อยบ่
อ่ะปูปูคนยังบ่ทันได้มาครับ
โอ้ปู่ว่าท่านได้มา
เนี่ยทำบ่ปูยังบ่ทันได้มาคันมามันสิเป็นโตเพิ่นมาเลย
โอ้โหทั้งท้องฟ้านี่บ่ค่ะ
แม่นครับ ถ้าเพิ่นจะสิลงมาลงมาเขา
อืมน้องบูมสิเห็นเป็นตูพญานาคมาเลย
เห็นเบิดเลย
บ่ทันมาว่าซั่น
อ๋อเหรอถ้าถ้าถ้ามาจะเป็นแบบไหน
เป็นเป็นลูกเป็นลูกปู่เลย
เป็นรูปปูเลย
เป็นรูปปู่อยู่บนท้องฟ้า
ใช่
เดี๋ยวขึ้นไปเห็นแต่ดาวไหมน้องบูม
เอ๊ะ
เพิ่นบ่ทันมาบ่ครับ
<laughs>
ครับ
โอ
งวด
้
งวดก่อนอยู่ต้นกล้วยนะครับเนาะอืม
เพิ่นรอปู่มา
อืมโอ้เพิ่นเพิ่นนั่งอยู่เทิงๆอยู่บ่ลูกอืม
ปู่ท่านได้มา
อืม ปู่เพิ่นได้มา
เพิ่นรอปู่ศรีสุโธมาก่อน โอ้คันคันเพิ่นมาน้องบูมสิรู้เลยบ่ครับ
ครับ
อืม
โอ้น้องบูมสิบอกเองว่าปู่มา
อืม
ตอนนี้ว่าท่านมาน้องบูมมาแต่งตัวรอก่อนบ่ลูก
<laughs>
<laughs>
<laughs> คันมาสิเป็นจังไดก็
ลงมามันคือเป็นลูกปูมาเลยมีก้อนเมฆมาเลย
โอ
โอ้สิเป็นรูปพญานาคมาเลย
้
แม่น
โอ้น้องบูมเบิ่งแล้วว่าบ่มีว่าซั่นบ่ทันได้มาว่าซั่น
อืม
แต่ว่าน้องน้องบูมปู่สิมาประจำแม่นบ่ค่ะวันพระ
ครับ
อืมปู่มาบอกน้องบูมบ่
วันพระ
ประจำผมกับศิลำวันพระวันพระน้อยวันพระใหญ่กับศิลำ
โอ
อืม้
น้อยใหญ่ก็สิรำว่าซั่น
วันพระใหญ่ก็สิมาบอก เห็นเป็น
น้องน้องบูมได้ซ้อมมาก่อนบ่ยามรำ
บอกเลยครับ
โอ้น้องบูมคือรำเป็น
บ่รู้
บ่รู้
รำไปเองเด้อ
อืม
อืมบ่รู้
บ่ได้ซ้อมบ่ได้ฝึกบ่ได้หยัง
<laughs>
เอฟ ซี ว่าฝากหอมแก้มน้องบูมแน่ว่าซั่น
แหละ
<laughs>
<laughs>
เออ
ตาฮักหลายว่าซั่นอืม
อืม
โอ้ยแล้ว
<laughs>
<laughs>
เออ
หวงแก้มเด้บาดนี้
เออเออ
อืม
โอ้น้องบูมนั่งรอปู่แม่นบ่
ครับผม
โอ้ มาง่ายบ่น้อปู่บัดนี้
เฮ็ดเฮ็ดจั่งใดน้องบูมคือสิเหลียวเห็นปู่
มาแล้ว อาจจะเพิ่นก็สิมาเองเลยเพิ่นก็สิมาจากคำชะโนด
โอ้เพิ่นสิ โอ้
อืม
เพิ่นสิเพิ่นสิมาจากคำชะโนดเลย
ครับ
อืม
มื้อนี้ปู่มาดึกบ่มื้อนี้ มาจักทุ่ม
อืม โอ้อันนี้บ่รู้ปู่แต่ว่าปู่ยังบ่มากับบ้า
เออ
เลย
โอ้ปู่ยังบ่มาน้องบูมนั่งท่าปู่
อืม
<laughs>
ถ้าปู่มาก็จะไปแต่งตัวเลย
โอ้
อืม
ถ้าน้อง ปู่มาน้องบูมสิฟ้าวแต่งตัวเลย
ครับ
ครับ
โอ้นั่งท่าปู่อยู่ปู่มาบ่คันปู่มาจั่งสิแต่งตัวว่าซั่น
โอ้
อืมเป็นจั่งซั้นค่ะพี่น้อง
อิหยังก็บ่เห็นได้
โอ้
โอ้ถ้าบ่มีตาทิพย์บ่เห็นเลยบ่น้องบูม
ครับ
ปู่ฤาษีมาไปค่ะ
ยัง ยังบ่ยัง
คันมาสิมาหม้องใดครับ
คันมาเพิ่นสิย่างมาจากพู้นน่ะล่างย่างลัดมาพู้นน่ะ
อืม
ปู่ฤาษีก็บ่ทันได้มา
ครับ
อืมบ่ทันได้มาครับปู่
บ่ทันมีไผมาอยู่มื้อนี้ แต่ว่า เอฟ ซี มาหลายแล้ว
เออ
พ่อแม่พี่น้องมาหาหลายแล้วมื้อนี้
อืม เว้ากันท่า
ฮะ
<laughs>
เว้า
เว้ากันท่า
เออ
เว้ากันท่า
เออ
<laughs> น้องว่าให้เว้ากันท่าว่าซั่น
เออเอาให้คุยกันท่าอืม
ปู่ฤาษีก็บ่ทันได้มา
ปู่ฤาษีก็ยังไม่มา
ยังคันมาก็เห็นแล้วเพิ่นว่า
อืม อืม
เป็นหยังน้องบูมคือเห็น
เห็นมา
อืม
ก็ปู่เฮ็ดให้เห็นดอก
โอ้ปู่
น้องบูมเห็นผู้เดียว
ครับกะปูกะปูกะปู
อืม
บะผู้ใดมีตาทิพย์มีตาอินที่เขาบอกว่า ตาเทวดานั่นสิเห็นอิหยังดอก
โอ้ถ้าปู่ได้มีตาทิพย์ตาเทวดาค่อยสิมองเห็นปู่ฤาษีกับปู่ศรีสุทโธเพิ่น
โอ้ อืมแสดงว่าน้องบูมมีตาทิพย์ตาเทวดาเด้
อืม อืม อืม
อนุญาตนะ
ติเนาะ
เพิ่นสิให้เห็นแต่น้องบูม
ครับขอ ขออนุญาตนั่งด้วยครับผม
อืม น้องบูมมีตาทิพย์แม่นบ่ค่ะ
ครับ
อืม
คันผู้อื่นบ่มีนี่บ่เห็นว่าซั่น
มาเห็นคันผู้ใดบ่มีมาเห็น
ว่า
อืม
เพิ่นสามารถหายตัวได้ ล่องหนได้
โอ้
อืม
ปู่หายตัวได้ล่องหนได้
ครับ
ปู่หายตัวให้น้องบูมเห็นบ่
อืม
อืม
แสดงว่าเพิ่นเคยเห็นปู่หายตัวได้
อืม เคยเห็นเพิ่นเคยเว้าให้ฟังอยู่
โอ้
เด้อ
หายแบบใดก็หายตัว
อ๋อ
เอาชัดๆลูก
เอาซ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 าดูหายตัวแบบใด
สวดคาถา สวดคาถา แล้วก็หายตัวปิ้งไปเลย
โอ
อ๋อ้
ปู่มันหายตัวแบบนี้
ครับ
อืม
โอ้เฮ็ดให้น้องบูมเห็นเลย เอาล่ะ
เด็กปสองนะครับพ่อเนาะ
กำลังจอบปู่อยู่ว่าปู่มาหรือยังถ้ามาเพิ่นสิฟ้าวไปแต่ง
อืม
ขึ้นปสามปีนี้ล่ะ
ตัว
ขึ้นปสามปีนี้
ต่างเด็กน้อยทั่วไปเลย
ครับ
ที่เป็นนิสัยบ่บ่คือเด็กน้อยทั่วไปเลย
อืม
เพิ่นสิเออ
<laughs>
เป็นปื้น
สิบ่คือเด็กน้อยทั่วไป
เออ
เด็กน้อยทั่วแล้วก็สิบ่มักสกปรก
อ่า
อืมบ่มักสกปรกสิมักสะอาด
ครับ
อืม
เออปลาแดกนี่สิ <laughs> ห้าม
โอ
เพิ่นบ่กิน้
บ่แตะต้องเลยล่ะ
บ่หัน คุณพ่อใส่เพิ่นเอาหยังไปขึ้นก็ค่ะ
อันไหนก็
พ่อใส่น้องบูมเอาหยังไปขึ้นให้ปู่หัน
เอออันฤาษีอันปู่ฤาษี
อ๋อ
ปู่ฤาษีเพิ่น
เพิ่นได้ตอบว่าปู่ฤาษีนั่นได้มาเอาไปบ่ทันได้
ครับ
โอ
อ๋อเพิ่น
ปู่
้
ฮู้ได้เนาะ
ฤาษีว่ามาถ้าปู่ฤาษีมาเพิ่นก็สิเอาไป
เพิ่นเพิ่นบ่ทันเห็นปู่มาอื้อเพิ่นสิมีตาทิพย์หรือจั่งใดเพิ่นสิเห็นของเพิ่นเนาะเฮาบ่เห็นนำเพิ่นจัก
อืม
บ่แล้วเราบ่รู้
เที่ย
ครับ อันนี้เป็นคุณตาของน้องบูมใช่ไหมครับ
หืม
อืม
นายลูกนี่เหรอกันโควิด
เสามากูสิจัดการมึงว่าคนเฮงไงว่าซั่นว่าได้ยินเราเว้าอยู่
อ่า
แฟนบ่ค่ะ
อันนี้บ่ได้ฝันจ้ะเราปลุกเราว่าเป็นหยังคือลำเป็นหยังคือลำมันดึกแล้วเป็นหยังคือลำเราว่าเห็นลำในกระจก
อ่า
แต่ว่าโตคนนอนอยู่บัดนี้เราว่าเดี๋ยวไปอีกบัดนี้เป็นพญานาคสีดำเราว่าเศียรหัวนี่หลายหลายหลายเศียรหลายหัวเราว่าคุ้มไว้เราว่าเราย่านเราบ่ปลุกจังไดก็บ่หันขึ้นมาเราก็เอาสร้อยพระมาใส่คอเราก็หันหนีนอนเอาผ้าห่มคลุมโปงอยู่ผู้เดียวเราบัดนี้
โอ
ตื่นเช้ามาสิเราค่อยบอกให้ฟัง
้ โอ้
จ้ะเราว่าโตโตเพิ่นใหญ่หลายว่าซั่น
เป็นพญานาคเลย
ใหญ่ ใหญ่จ้ะ
ขึ้นมานอนนำน้องอ้อมนี่บ่
จ้ะสีดำเราว่า
ป๊าดแฟนเห็น
จ้ะ
วันนี้บ่ได้ฝัน
บ่เราว่าเรากำลังสินอน เป็นสะลึมสะลือหันตื่นขึ้นมาเห็นแต่ลำอยู่
อ่า
เอาคนนอนอยู่แต่ว่าโตคือไปลำอยู่ในกระจกว่าซั่นเราว่า
อื
จ้ะ
ม
โตเราว่าบัดนี้เดี๋ยวเบิ่งกับเพิ่นโลดเอาหัวเศียรเพิ่นน่ะคลุมไว้ว่าซั่นเราว่าครึ่งโตคลุมไว้ที่เราเห็นใหญ่เราว่าใหญ่เป็นตาย้านหลายซั่นปลุกจั่งใดก็บ่ลุกเราเลยว่าโอ๊ยบ่ลุกบ่หันมาเราก็เอาสร้อยพระมาเขียนเราก็เอาผ้าห่มคลุมนอนผู้เดียวเราเช้ามาเราเว้าให้ฟังแต่ดึกๆพู้นน่ะ
โอ้เราก็ย้านเพราะ
อืม
จ้ะ
เรา
เราว่าเราย้านเราบ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นแหล้วเนาะ
จ้ะเราว่าเราบ่เคยเห็น
อ๋อค่ะ
เราว่าเราบ่ได้ฝันแต่นี่ก็ได้ยินเราเว้าอีหลี
อืม
จ้ะ
อืม
อันเสียงว่าลำเฮ็ดหยัง
อืม
ลำเฮ็ดหยังลูกแม่ลำเฮ็ดหยังมันดึกแล้วลูกแม่ลำเฮ็ดหยังอยู่นั่นล่ะได้ยินเลาเว้าอยู่
อืม โอ้ เลาเห็นน้องอ้อมนี่รำอยู่ในกระจก
จ้ะ แม่นแต่ว่าโตคนนอนอยู่
แต่ว่าน้องอ้อมเพิ่น โอ้
เลาว่าปลุกจั่งใดก็บ่หันมานอนเฉยว่าซั้นเลาว่านอนแคงหันนอนแคง
อื มๆ ค่ะ นอนอยู่เรือน
แม่น
แฟนเป็นผู้เห็น
จ้ะเลาว่าใหญ่ใหญ่เลาว่าใหญ่
อืม
ตัวสีดำจ้ะบ่บ่บ่เขียวเป็นสีดำดำ
บัดนี้
เอาเอาหัวเอาเศียรคลุมไว้เลาว่า
อืม
ครับ
เพิ่นเคยมาให้โชคลาภแหน่บ่ค่ะ
แต่งวดอั่น งวดที่ว่าออกห้าแปดว่างหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
มันขึ้นอยู่หลังมือจ้ะนี่
โอ
ลำไป้แล้วมันขึ้นอยู่หลังมือ
ขึ้นอยู่หลังมืออ๋อ
จ้ะ แต่ว่าซื้อบ่ได้ซื้อกับเพิ่นซื้อแปดสามห้าซื้อได้แต่สามห้ากับแปดสามแต่ห้าแปดแปดห้าเพิ่นบ่ขายให้
อื
จ้ะ
ม เลขดัง มีแต่ผู้จอง
แม่นจ้ะก็เลยบ่ได้
ค่ะ อืม งวดนี้
ตี
งวดนี้บ่ทันได้
งวดนี้เพิ่นก็บอกให้ตีเอา
ให้ตีเอาแต่ว่าผู้เบิ่ง
<laughs> จ้ะ
นั่งเบิ่งนี่ตีเป็นหนึ่งศูนย์สี่
เพิ่นผู้เพิ่นนั่งเบิ่งเพิ่นว่าสี่ศูนย์หนึ่ง
สี่ศูนย์หนึ่ง
กับห้าศูนย์ศูนย์
ห้าศูนย์ศูนย์
ห้าศูนย์ศูนย์อืม
จ้ะเพราะว่าเพิ่นว่าเฮ็ดมือเอามือวาดวาดวาดจั่งซี้เอามือเฮ็ดไปเฮ็ดมาสิเพิ่นเลยตีเป็นห้าศูนย์ศูนย์
อืม คือเพิ่นสังเกตตอนรำ
จ้ะ
ค่ะ
ผู้เพิ่นตี
ครับ วันนี้ก็จะมาย้ำนะครับเนาะ
ค่ะ
แม่น
เผื่อมีเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ
ท้ายสุดโค้งโค้งสุดท้ายเลย
ครับผม
ค่ะ
จ้ะโค้งสุดท้าย
เหมือนฟังจากปากน้องอ้อมผู้ลำคู่น้องบูมนะคะที่ว่าพญานาคขึ้นมานอนนำเนาะค่ะนี่คือเพิ่นเว้าให้ฟังจากปากของเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณ์ในการรับชมทุกแนวทางก็มีความเสี่ยงนะคะสี่ศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์ศูนย์แนวทางจากน้องอ้อมค่ะ